นี่ชมพู่ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมรถที่โรงพยาบาลกันไหมอ่ะ
ว่าไงเหรอ ได้เห็นว่าดีขึ้นแล้วนี่คุณหมอบอกมา
อืมงั้นเราไปกันดีกว่า
ได้เลย
แป๊บนึงนะ
ตอนนี้ฉันยังไม่รู้เลยนะว่าจะดีขึ้นหรือเปล่าแต่
อืม
เอ๊ะ
แก
เออเกรซ
นี่ชมพู่เดี๋ยวเอารถ
เดี๋ยวรถคันนี้เดี๋ยวฉัน
อืมเดี๋ยวแกเอากลับด้วยนะ
ได้ ได้ ต้องอยู่ประมาณสามคืนแหละ
แกถามคนไข้เอ้ยแก
คุณหมอคะ
คุณหมอ
ตอนนี้คนไข้เป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้คนไข้โอเคขึ้นเยอะแล้วนะคะก็อาจจะพักฟื้นแค่ประมาณสองถึงสามวันแล้วก็กลับบ้านได้แล้วค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะแต่ตอนนี้คนไข้ฉัน ขอเข้าไปเยี่ยมหน่อยนะคะ
ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โรสเป็นไงบ้าง
โรส
บุษบามันอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เธอเป็นยังไง บุษบาหนีไปแล้ว
แล้วปล่อยให้มันหนีไปได้ยังไงทำไมไม่จับมันไว้ มันกล้าทำกับฉันแบบนี้ มันกล้ายิงกับฉันอย่างนี้ได้ยังไง ฉันเป็นที่ฉันเคยเป็นเจ้านายมันแท้ๆแต่มันกลับทรยศหักหลังฉัน
แต่ตอนนี้เธอต้องใจเย็นก่อนได้ไหม
ฉันไม่ใจเย็นทั้งนั้น เธอก็เหมือนกันนั่นแหละชมพู่ จอร์จหายไปทั้งคนอ่ะ เธอไม่ห่วงมั่งหรือไง
ฉันก็ต้องห่วงแต่ตอนนี้ฉันยังไม่รู้เลยว่าเขาหายไปที่ไหน
นี่ฉันน่ะไปสืบมาแล้วว่าจอร์จอะอยู่ที่บ้านแต่ไม่รู้ว่าอยู่บ้านใคร ไม่ต้องห่วงหรอกนะโรสชมพู่ตอนนี้จอร์จปลอดภัย ถึงแม้จะปลอดภัยแต่บุษบามันก็ต้องมี เส้นมีสายที่สามารถจ้างให้ใครไปสืบบ้างได้ไหมอะ จอร์จอะอยู่ที่นั่นบางทีอาจจะไปทำร้ายจอร์จแล้วก็จับจอร์จไปที่อื่นแล้วก็ได้ ฉันจะไปจัดการมันมันกล้าทำร้ายฉันฉันไม่ยอมมันหรอก แต่ว่าคุณหมอบอกให้เธอพักฟื้นนะ
ใช่ตั้งสอง สองคืนสามวัน
ตอนนี้ฉันหายดีฉันแข็งแรงแล้วจะต้องพักฟื้นอะไรอีก
หรือว่าสามวันสองคืน
เธอก็เหมือนกันนะชมพู่ ไม่ต้องมาสั่งมาสอนฉันหรอกนะ ฉันรู้ว่าเธออะก็อยากเป็นที่หนึ่งในใจของจอร์จ
ก็ใช่ไงฉันอะที่หนึ่งของจอร์จ
แต่ฉันอยากเป็นที่หนึ่ง
คือที่สองบุษบาที่
มันไม่ได้สำคัญว่าใครมาก่อนมาหลังมันสำคัญที่ว่าจอร์จเขารักใครมากกว่ากันและจอร์จต้องรักฉันมากที่สุดมากกว่าในบรรดา
แต่ว่าฉันแต่ง แต่ว่าฉันแต่งงานกับจอร์จแล้วนะเธอจะ ที่หนึ่งอะไรล่ะ
แค่แต่งงานก็ได้แค่กอดทะเบียนสมรสไปวันๆเท่านั้นแหละยังไงเธอก็ไม่ได้หัวใจของเขาหรอก แต่ที่ฉันรู้มา
แต่ฉัน
ที่บุษบามันพูดเรื่องหนึ่งมีความจริง
ท้อง
แกคืนดีกับจอร์จ จอร์จขอแกคืนดีแล้วใช่ไหม
ก็ใช่ไง
แปลว่าเขารักเขายังรักเธออยู่ ฉันไม่มีวันยอมปล่อยให้พวกเธอได้สมหวัง และได้มีความสุข เรื่องของฉันกับแก
เธอจะทำอะไรฉัน
เรื่องของฉันกับแก เราค่อยมาคุยกัน แล้วค่อยมาจัดการกัน ตอนนี้ฉันจะไปจัดการอีบุษบา นี่ พอได้แล้วทั้งคู่นั่นแหละ ชมพู่ ใจเย็นก่อนนะ ส่วนเธอโรส เธอต้องใจเย็นให้มากกว่านี้ ถ้าเธอจะไปเคลียร์กับโรส แล้วไม่ใช้อารมณ์ ไม่เอาอาวุธไป ฉันจะไม่ว่า พี่จะไม่ว่า แต่นี่เธอยังไม่หายดี แล้วยังจะเอาอาวุธไปจัดการเขาอีก มันเกินไป เพราะฉะนั้นตอนนี้เธอพักฟื้นให้หายดีก่อน ส่วนเรื่องรถอะ พี่จะให้ชมพู่เอาไปไว้จอดที่ออฟฟิศ เพราะเธออาจจะไม่ได้ใช้รถหลายวัน แล้วส่วนเรื่องอพาร์ตเมนต์ที่เธออยู่อะ
ใช่
พี่จ่ายค่าเช่าห้องไปแล้วเรียบร้อย ตอนนี้พักฟื้นไปก่อน ส่วนค่ารักษาพยาบาลอะ เดี๋ยวพ่อพ่อโรสอะจะโอนมาให้พี่ ก็ได้
อืม
กลับไปได้แล้ว ฉันจะนอน ไปชมพู่
มา ชมพู่ เอ้ยมาโรสเอ้ยเกรซ
แกเอารถไปเลย
มาฉันมาแล้ว
ไป งั้นเราเข้าบ้านกันดีกว่า ให้เข้าออฟฟิศสิ
ได้เลย
ทำงานกันต่อ
ได้
โอเค เดี๋ยวตัดภาพอีโรแล้วนะ ฉันไม่มีวันยอมเด็ดขาด ฉันต้องรีบ ไป บุกมันเดี๋ยวนี้ ฉันยังเหลือปืนอีกตั้งกระบอกหนึ่ง จะไปกลัวอะไรมันล่ะ รีบแหกหนีออกจากที่นี่ดีกว่า ฉันต้องรีบไปเปลี่ยน ตอนนี้ เฮ้ย ตอนนี้ พยาบาลหมอไม่อยู่ รีบไปดีกว่า โอ๊ย ตายแล้วไม่มีรถ เอาไงดีเนี่ย งั้นเดินไปก็ได้วะ นั่นไง บุษบาอยู่ตรงนั้น เจอฉันแน่ สวัสดีจ้ะ
อ้าวยายโรส
ทำไม ได้ข่าวว่ายิงฉันแล้วต้องหลบหนี แล้วกลับมาทำไม เขาให้เข้าออฟฟิศเหรอ
ทำไมฮะ
คงคิดสินะว่าฉันจะตายไปแล้ว คนอย่างฉันอะไม่ตายง่ายๆหรอก จนกว่าฉันอะจะจัดการกับคนอย่างแกได้
หลับจ้ะ
หึ แกบอกฉันมาดีกว่า
แต่
ว่าโรว่าจอร์จเนี่ยอยู่ที่ไหน แกเอาจอร์จไปซ่อนไว้ที่ไหน เพราะว่าฉันให้คนของฉันไปสืบ
ฉันน่ะ
จอร์จไม่ได้อยู่ที่บ้านนี่ แต่ไปอยู่ที่อื่น
ฉันเอาจอชไปไว้ที่บ้านหลังเก่า
หึ นี่แกทำแบบนี้ทำไม แกก็แกก็รักจอร์จไม่ใช่เหรอ
ฉันจะทำ
แต่แกทำแบบเนี้ยแปลว่าแกไม่ได้รักจอร์จเลย ใช่ไหม
แล้วจะทำ ใช่แล้ว
นี่แก ทำร้ายคนที่ฉันรัก แกอย่าอยู่เลย เฮ้ย เสียงอะไรอะ
เออเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยตายแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
รอฉันด้วย
โรส บุษบาอยู่ตรงนี้นะ
รอ
โรส
ตายแล้ว มึงจะบ้ามึงอยู่เดี๋ยวนี้มึงทำอะไรลูกน้องกู
โรส
มึง
โรส โรสได้ยินไหม โรส
รถแกได้ยินแกได้ยินจี้ไหม
เออ พี่เกรซ อะไรโรส โรส บุษบา เอาจอร์จ ไปไว้ที่บ้านหลังเก่า ไม่ จอร์จไม่ได้อยู่ที่บ้าน โรส โรส แก โรสบอกกับบุษบาว่า เอ้ย บุษบาบอกกับโรสว่า
ว่าอะไรอ่ะ
บุษบาบอกกับโรสว่า จอร์จอะไม่ได้อยู่ที่บ้าน ตอนที่ฉันสืบอะจอร์จอยู่ที่บ้าน แต่ตอนเนี้ยจอร์จอยู่ที่บ้านหลังเก่า บ้านที่แม่แกเคยอยู่อะ
หรอ
แต่ตอนเนี้ยโทรเรียกรถรถโรงพยาบาลก่อน
ตอนนี้เรา ได้ ฮัลโหลค่ะคุณพยาบาลตอนนี้มีรถพยาบาลไหมคะรีบมาด่วนเลยค่ะมีคนไข้มีคนโดนยิงค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวจะส่งรถโรงพยาบาลกันนะคะ
รีบมาเลยนะคะขอบคุณค่ะ
โรส โรสได้ยินพี่ไหม โรส
โอเค
ตอนนี้โรสจะเป็นไงบ้างเนี่ย
ใช่ หวังว่า คงไม่เป็นไรนะ
เออใครคือญาติของคุณโรสคะ
อ่ะคุณหมอ พวกฉันค่ะพวกฉันเอง
เออขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ คุณโรสเสียชีวิตแล้วค่ะ
ไม่นะ
เรายื้อชีวิตคนไข้ได้แค่นี้จริงๆนะคะต้องขอโทษจริงๆค่ะ
ค่ะ
งั้นฉันขอเข้าไปดูศพได้ไหมคะได้ค่ะเดี๋ยวเชิญเลยแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ รอ
โรส ขอให้หลับให้สบายนะโรส ชมพู่เดี๋ยวแกไปเตรียมงานที่โบสถ์นะส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายเดี๋ยวฉันจะให้ฉันจะติดต่อพ่อโรสให้พ่อโรสจัดการให้
ใช่ ได้ได้โอเคขอบคุณมาก
โอเค